กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมมาในเกม Tiki Viking ก็เช่นเดิมนะฮะเป็นเกมเก่าที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะอยู่ในค่ายของ Mega 888 นะฮะ ก็วันนี้จะกลับมาย้ำเกมเดิมนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องตารางการจ่ายกันนิดนึงนะฮะ ก็อันนี้คือ จะเป็น แบบล็อกคือถ้ามันเข้ารายจ่ายมันอะ คือถ้าเป็นหน้าเนี้ย มันจะล็อกให้ แล้วมันก็จะเก็บเป็นหลอดเห็นไหมฮะด้านข้างตรงนี้จะมี3ขั้น ก็คือจะเก็บขึ้นไปแล้วก็จะเป็นการอัปเกรดใบหน้าขึ้นไปนะ เนี่ยฮะจะเป็นการอัปเกรดอย่างนี้ก็คือถ้า สมมติรอบแรกที่เราหมุนเนี่ยมันเข้ามาอย่างเงี้ยถ้าหมุนอีกรอบนึงมันเข้ามาช่องนี้ แต่ต้องเป็นใบหน้าเดียวกันนะฮะ เข้ามาช่องเนี้ยว่าแต่เข้าในบริเวณรายจ่ายของมันอ่ะ มันก็จะล็อกแล้วมันก็จะ respin ให้เรื่อยๆโอเคก็ อันนี้คือสัญลักษณ์ตัวแพงที่สุดนะฮะ รองลงมาก็จะเป็นเขา สีส้ม สีเหลืองสีฟ้า แล้วก็เป็นตัวอักษรนะฮะส่วนรายจ่ายอยู่ที่20ลายฮะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย เบ็ดเริ่มที่20แล้วกัน ไป หมุนธรรมดาก่อน ก็เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะพอดีผม เจ็บคอเหมือนจะไม่สบายอุ๊ยโอ้โห มันมาตัวแพงก่อนเลยอ่ะ โอ้โหอย่างนี้มันก็ไม่เข้าดิเนี่ยมันไม่เข้าฮะมันจะได้แค่นี้เลยแต่ถ้าเกิดมันมาเป็นตัวแบบตัวถูกก่อนว่าแต่เป็นใบหน้าเนี่ย ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นใบหน้าตัวนี้มาก่อนเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ถูกที่สุดเนาะแล้วมันมีโอกาสที่จะเข้าเยอะที่สุด มันก็จะเก็บสะสมไปเมื่อกี้มันจะมีขึ้นมาตรงเนี้ยเห็นไหมฮะที่มันเป็นแบบเหมือนแช่แข็งมาหลอดนึงอ่ะ มันก็จะเก็บสะสมขึ้นไปพอครบ3ครั้งมันก็จะอัปเกรดใบหน้า3ครั้งก็อัปเกรดใบหน้าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ ก็เช่นเดิมนะฮะอยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าเสียขึ้นมาก็เดี๋ยวกลัวว่าจะตามทุนคืนกันยากนะฮะ ถ้าดวงดีก็ได้ทุนพร้อมกำไรนะฮะแต่ถ้าดวงไม่ดีถ้าโชคร้ายหน่อยก็เสียทั้งทุนเสียทั้งไม่ใช่เสียแค่ทุนอะ เสียไปหน้าเลยแหละ ช่วงนี้ก็พายุเข้าก็ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ ผมนี่ก็ วันก่อนก็ขับรถตากฝน นี่ไงมาแล้ว โอเค วันก่อนก็ขับรถตากฝนเนี่ยไม่สบายเลยเนี่ยผมเนี่ยตอนเนี้ย นี่ฮะ พอเข้ามาเนี่ยว่าแต่เข้ามาใกล้ๆเนี่ยในบริเวณเนี้ยมันก็จะเข้ามา โอ้ยจะไม่ โอ้โหเนี่ยจบเลย ถ้ามันเข้ามาตรงต่อเนี่ย คือ ยิ่งแถวเนี้ยถ้ามันเข้านะ รับรอง ยังไงก็แตกเมื่อกี้ ไม่ต่ำกว่า500ได้ตัว A โอ้โห ไม่มีแถวที่3น่าเสียดายฮะ มาเล่นครั้งที่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะแตกหลายพันอยู่นะ ได้ไปแบบเต็มหน้าจอ เกือบเต็มหน้าจอเลยแหละ แต่จำไม่ได้ว่าได้ไปเท่าไหร่นะ แต่จำได้ว่าแตก ได้กำไรไปอยู่ฮะ ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้กำไรไปบ้างไหม กับเกมนี้นี่ยังไม่เคยเสียเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด มีแต่ได้อย่างเดียวนะ สำหรับผมนี่ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะ ฟีเจอร์มันโอเคเลยอะ่ะ โอ้โห เสียดาย โอ้โห คนละหน้าอีกแล้ว โอ้โห พอได้ฮะ 40 บาท โอ้โห อย่าบอกนะว่านี่เกลือ นี่ไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ ได้ 80 บาท โอเค ได้ตัว A 120 โอ้โห ขาดแค่แถว2อ่ะเมื่อกี้ โอเคมาแล้ว มาลุ้นกันฮะ มีไหมมี มาอีกสิมาอีกสิ ยังได้อยู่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  โอเคนี่ฮะอัปเกรดไปแล้ว เหลือง มาเหลือ4ช่องเต็มจอไหมเหลืองเหลือง ยังได้อยู่เหลือ3ช่องเหลืองเหลืองเหลืองโอ้โหจบ โอเคอ่ะบิ๊กวินอยู่ฮะ625 บาท แม่น่าเสียดาย นี่ขนาดมันยังไปไม่สุดเลยนะ แล้วลองคิดดูดิฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดมันไปถึงเนี่ยไอ้เขาส้มหรือเป็นคำว่าทิกิไวกิ้งอย่างเงี้ย นี่เกือบเต็มจอนะเมื่อกี้เหลือแค่3ช่องเอง น่าเสียดายอ่ะ อ่ะขออนุญาตเพิ่มเบ็ดไป50เลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ นี่จะไม่เข้าจริงๆเหรอเนี่ย โอเค โอ้ได้ตัว J ด้วย115 บาท มา เหลืองมาโอเค เหลืองมาโอเคเหลืองมาอีกโอเค ขึ้นไปเป็นสีส้มแล้วฮะสีส้มมาสีส้มสีส้มสีส้มโอ้โหจบ เร็วเกิน อ่ะมา เหลืองมาโอเค โอ้โห ขอแถว2หน่อย3มาอีกมาสีส้มมาสีส้มมาเขาส้ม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 โอ้โห อะไรวะหมดเร็วจังเลย ได้ไป500ฮะ โอ้โห วันนี้เกลือแล้วแหละ ดูทรงวันนี้คงเกลือแล้วแหละ อ่ะได้อยู่ แต่ตัวแพงโอกาสเข้ามันน้อยมากเลยอ่ะ ดูดิ โอเค โอ้โห ขาดบาทหนึ่ง โอเค ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะฮะสำหรับเกมทิกิไวกิ้งนะฮะ มารอบนี้ก็ โดนเอาคืนฮะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราก็เอามันมาเยอะแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ไว้ผมจะมา เล่น รีวิวเกมใหม่ๆ แล้วก็อาจจะมีกลับมาเกมเก่าๆแบบเช่นนี้บ้างนะครับ ก็ยังไง ฝากไว้ด้วยนิดนึงสำหรับ ใครที่สนใจนะฮะ ก็ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ www.sagaming-baccarat.com นะครับ ก็หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ภายในก็มีหลายอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบอล เป็นคาสิโน เป็นสล็อต ข่าวสารกีฬาก็มีให้อ่านนะครับ ก็ลองเข้ามารับชมดูได้นะฮะ โอเค ยังไงก็ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน พอดีผมพูดเยอะไม่ค่อยได้ ตอนนี้เจ็บคอ เหมือนจะไม่สบายฮะ ไว้เดี๋ยวผมจะพยายามรักษาตัวแล้วเดี๋ยวจะกลับมา กระปี้กระเป๋าเหมือนเดิม จะพยายามเปล่งเสียงให้มันได้มากกว่านี้แล้วกันนะฮะ ยังไงคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ กับ น้ำเสียงที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ